เนื้อแน่นๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ผสมน้ำนะคะ อร่อยค่ะ กลมกล่อม ทานด้วยกันค่ะ
ครัวเตาถ่านเหมือนเดิมค่ะ ตั้งหม้อไว้รอเลยให้เดือด จากนั้นมาจัดการกับไข่ค่ะ เจาะด้านบนแล้วทำให้เป็นรูเล็กๆ จากนั้นเอาเนื้อไข่ออกมาทั้งหมดค่ะ วันนี้ใช้สิบฟองสำหรับไข่ทรงเครื่องค่ะ เมื่อครบทั้งสิบฟองแล้วนะคะ เราจะนำเปลือกไข่ไปล้างทำความสะอาดด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาจุไข่ทรงเครื่องเข้าไปใหม่ เพื่อความสะอาดและอนามัยค่ะ เรียบร้อยแล้วได้เนื้อไข่ออกมาครบแล้วนะคะ จากนั้นเรามาปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ ตามใจชอบนะคะ กะกะเอาค่ะ ปริมาณที่ใส่ พริกไทยป่นค่ะ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เราเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ นิดหน่อยเพิ่มรสชาติ จากนั้นตีไข่ให้เข้ากันค่ะ กรองนะคะ เพื่อให้เนื้อไข่เราเนียนขึ้นแล้วก็กรองเศษเปลือกไข่เล็กๆที่หล่นลงไปตอนที่เราเจาะไข่นะคะ จากนั้นนำลง บีบๆค่ะ เพื่อให้ง่ายสะดวกตอนที่เรานำเข้าบรรจุลงไปในไข่เหมือนเดิมนะคะ จะได้ง่ายๆขึ้นค่ะ บีบๆก็ซื้อมาที่ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ นะคะ ขวดนี้ออกใหม่เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ บีบๆลงไปใส่ไม่เต็มนะคะ ประมาณสัก สามส่วนสี่ ถ้าเราใส่เต็มนะคะ ตอนที่เรานึ่งมันจะล้นทะลักออกมานะคะ เราใส่ สามส่วนสี่ พอค่ะ ครบแล้วเราจะนำไปนึ่งนะคะ นึ่งเสร็จแล้วมาดูผลงานกันค่ะ โอ้โห หอมๆเลย จากนั้นเราจะยกลงแล้วก็ให้เย็นนะคะ
สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะส้ม มาทำ ไข่ทรงเครื่องนะคะ ไข่ทรงเครื่องค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไป ย่างนะคะ ให้หอมๆนะคะ เสียบไม้ละสองลูกนะคะ ก็พอแล้ว เพราะว่าไม้เราสั้นค่ะ ไข่ทรงเครื่อง ทำกินเองค่ะ ง่ายๆ วัสดุอุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะคะ ใช้แค่ไข่ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะเป็น ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็เป็นพริกไทย เอาไปย่างไฟหอมๆค่ะ เดี๋ยวเรานำไปย่างค่ะ เราก็นำไข่ทรงเครื่องของเรานะคะ เสียบไม้ เรียบร้อยแล้วเราก็นำมาย่างไฟให้หอมค่ะ ก็เป็นไข่ปิ้งแสนอร่อย เดี๋ยวเรามาย่าง ให้เปลือกด้านนอกเกรียมนิดนึงนะคะ จะได้หอมๆเข้าไปถึงเนื้อใน สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวแกะชิมเลยค่ะ เนื้อแน่นๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ผสมน้ำนะคะ ถ้าอยากให้นุ่ม หรือว่าเหมือนที่เขาขายก็จะนุ่มๆ เขาน่าจะผสมน้ำนะคะ แต่ว่าของส้มเป็นไข่ล้วนๆ แล้วก็ปรุงกับเครื่องปรุงแค่นั้นนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอม อร่อยค่ะ กลมกล่อม ทานด้วยกันค่ะ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าในเมนูอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดติดตามให้ส้มนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปกับไข่ปิ้งร้อนๆ อร่อยๆ บ๊ายบายค่ะ